สิบครั้งนะครับ ที่นี่เป็นที่แรกนะครับ ครั้งที่หนึ่งวันที่ สิบสี่ และ สิบห้า กันยายนนะครับณโดมอบต.สวนจำกัดครอบครัวละหนึ่งแพ็คนะครับประหยัดถึงเก้าบาทเลยนะครับ ซอสปรุงรสฝาเขียวยี่ห้อภูเขาทองนะครับครับจำหน่ายในราคาแพ็คละ หกสิบแปด บาทเท่านั้นนะครับ ประหยัดถึง ยี่สิบเจ็ด บาทเลยนะครับ ให้คนละหนึ่งแพ็คเท่านั้นนะครับ
อะไรขายดีสุด ดีนะเอาของบ้านเรามาขาย
ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจแล้วก็มาดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ในการดำเนินโครงการพาณิชย์ร่วมใจสู้ภัย
สรัน โมทกะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ วันนี้นะคะได้ท่านท่านผู้ว่าราชการที่จุดอื่นนะคะ ก็หวังว่าในนโยบายของกระทรวงพาณิชย์ในครั้งนี้นะคะ จะช่วยบรรเทา
ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเสร็จแล้วท่านสามารถซื้อไข่ไก่ได้ต่อนะครับเพียงแผงละหกสิบแปด บาทเท่านั้นนะครับเท่านั้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือไข่ไก่นะครับไข่ไก่ได้คนละหนึ่งแผงนะครับใครอยากซื้อไข่
อยากให้กลุ่มที่สูงกว่า หกสิบ เนี่ยได้เข้ามาฉีดวัคซีนกันทุกคนนะคะ ในหมู่บ้านยังมีใครยังไม่ได้ฉีดวัคซีนไหมบ้าง
เดี๋ยวถึงคิวเดี๋ยวเรียกนะป้านะ
ก็อย่างนี้ลงอย่างนี้
ครับบัตรสีฟ้ารอก่อนนะครับ ใช้บัตรคิวสีชมพูก่อนนะครับ เชิญเลยครับ
ขอบัตรคิวด้วยนะครับบัตรคิวที่หนึ่งครับ บัตรคิวที่สอง บัตรคิวที่สาม
เป็นบัตรสีชมพูนะครับบัตรสีฟ้าอย่าพึ่ง อ่าล้างมือให้หนูน้อยด้วยค่ะ หนูล้างมือด้วยค่ะ ครับราคาตลาดทั่วไปก็ประมาณห้าสิบห้าบาทนะครับวันนี้ในงานเราจำหน่ายเพียงคนละสามสิบแปดบาทนะครับ วิจิตรนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับที่เล็งเห็นถึงปากท้องประชาชนเป็น